โอ้ยจานนะครับบักฮุงมาตำเปียงเฮา
คืออยู่เด้ล่ะ
เออว่ะกูก็หิวคือกันว่ะ เดี๋ยวกูไปหา เครื่องหาหยังมา
เออเจ้าไปหาซื้อข้าวเหนียวได้อล่ะ
ได้บ่ยาก
ไปแล้วข่อยสิไปเอาบักฮุง
เดี๋ยวข้อยไป ซื้อข้าวเหนียวให้เฮ็ดไปถ่าเด้อทางนี้เด้อ
โอเคเดี๋ยวไปหาให้
เออวันนั้นไปหาเตรียมเครื่องเราไปเอาบักฮุงก่อน
ไปหาเตรียมเครื่องเตรียมหยังมา
โอ้ไปหาซื้อข้าวเหนียวปากซอยมีขายบ่น้อ โอ้ย3-4 ล้านปิดเบิดผู้ล้านเอาโลดเขาก็หมด ข้าวเหนียวหมดผู้ล้านมาไปหาหลายล้านเนาะ
หันล้านนี่เบิดพูนล้านลาบยโสพุ่นน่ะ
ร้านดาบยโสวะติ ร้านดาบยโสวะติร้านดาบยโสดาบยโสวะติ เดี๋ยวกูไปซื้อให้คัน เปลี่ยนเสียก่อน
เร็วๆเร็วๆเด้อ อย่าโดนเลยล่ะหิวแล้วพอไปพอมา
ไปกับไปคือกันแล้ววะร้านลาบยโสเนี่ย
มาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เออมันจะเสียแต่ว่ามาเสร็จแล้วปานใดสิมาเนาะพญาวัดนี่ไปฮู้ได้เนาะนี่
เดี๋ยวถ้าเราจะเข้าก่อนเดี๋ยวเราก็มาดอกเราไปว่าโดนดอก เออถ้าจะเข้าก็ได้ ห่วยชั่วโมงหนึ่งมันมาอยู่มันตายหรอบ่
เออกูก็หิวแล้วเด้นี่เซ็งมาแล้วเด้นี่ เอากินก่อนแล้วเด้
เดี๋ยวอีก10 นาทีก่อนรอก่อนจะเข้า
เอารอก็รอ
ห่วยไปโดนวันนี้กูบ่ถ่ายกันได้นี่กิน
กินก็กินตัวหิวแล้ว
เฮา
นี่ไปได้มาแล้วข้าวเหนียวนี่
โว้ยแล้วเจ้าไปซื้อฮอดไสล่ะ
กระเจ้าเป็นคนบอกข่อยไปซื้อที่ร้านลาบยโสข่อยก็ไปยโสพุ่นแล้วนั่งรถทัวร์ไปพุ่นแล้ว
ฮะเจ้าไปฮอดยโสพุ่นนะ
โอ้ยพ่อใหญ่ออด อยู่ปากซอยนี่แหม่ลาบยโสนี่แหม่เว้ยรู้ว่าเห็นติ เขียนป้ายบอกไงตัวอยู่หั่นน่ะ
ข่อยอ่านหนังสือบ่ออกข่อยอ่านชื่อป้ายบ่เป็นข่อยก็เลยไปฮอดยโสพุ่นน่ะ
โอ้ยพ่อใหญ่ออดเอ้ยใหญ่ย้อนกินข้าวเฒ่าย้อนเกิดโดนนี่เลยเท่าเจ้านี่
เจ้าไปฮอดอันยโสอีหลีนี่นะ
ก็ไปอีหลีเนาะไปซื้อข้าวเหนียวร้านลาบยโสเนาะ นั่งรถทัวร์ไปพุ่นน่ะกำลังมาฮอดนี่ ที่เห็นหายไป2มื้อ3มื้อนั่นน่ะไปซื้อข้าวเหนียว
ก็ว่ามันเว้าเล่น แล้วเจ้าไปฮอดยโสเจ้าซื้อมาจากบาทล่ะนั่น
ซื้อมา3ห่อน่ะ15 บาทห่อละ5 บาท
ราคารถเจ้าบาทละบัดนี่
ค่ารถกับพันกว่าพุ่นแล้ว ข่อยได้มา3ห่อนี่ล่ะนี่
โอ้ยไปโดนปานนี้ก็เหลือแต่ห้อยถ้วยซะแล้ว
จักแล้วเนาะว่าข่อยไปซื้อ
หมดตากินก็อิ่มจนว่าล่ะ
ว่าให้ข่อยไปซื้ออยู่พุ่นเนาะร้านยโสเนาะ
ตาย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 บัดนี้
ไปหมอ